นี่คือเป็นภาพแรงงานกัมพูชานะทุกคน ที่จะพากันพยายามที่จะมาเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะ แต่ก็ไปไม่รอดนะครับทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจนะครับทุกคน ทำไมประเทศอื่นเขาเปิดให้เข้าไปทำงาน แต่ก็ไม่พากันเข้าไปเนาะ ทั้งๆ ที่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็ยังปิดด่านไม่ให้เข้ามา แต่ก็ยังพากันแอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาตินะครับทุกคน คือประเทศไทยเนี่ยเขายังปิดอยู่นะ ปิดด่านไม่ให้เข้ามา แต่ถ้าแรงงานกัมพูชาเนี่ยต้องการที่จะออกจากประเทศไปเนี่ย เขาเปิดให้ออกนะครับทุกคน เปิดให้ออก แต่ว่าไม่ให้เข้ามา ให้ออกไปได้แต่ไม่ให้เข้ามา แต่ก็ยังมีกลุ่มนี้เนี่ย พากันพยายามพากันเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนาะ ทำไมไม่ไปประเทศอื่น สาเหตุที่ไม่ไปประเทศอื่นก็คือประเทศไทยมันดีไงทุกคน สิ่งที่สำคัญเลยก็คือแบบคนไทยนี่ใจดีเนาะ คนไทยนี่ใจดี นี่ไอ้คนที่โดนจับเนี่ย เขายังหาข้าวหาน้ำให้กินนะทุกคน ยังหาข้าวให้กิน ดูความใจดีของพี่ๆ ทหารหรือว่าพี่ๆ ของพี่ๆ เจ้าหน้าที่เนาะ ดูความใจดีของเขา คือจับยังไงก็จับไม่หมดหรอกครับทุกคน เพราะว่าเขามากันแทบจะทุกวันนะทุกคน เขาพากันเสี่ยงมา ทั้งๆ ที่รู้ว่าจะโดนจับ แต่เขาพากันมานะ เพราะว่าอยู่บ้านไม่มีงานทำ ไม่มีอะไรเลย เขาก็ต้องพากันมา เพื่อจะหวังว่าตัวเองจะรอด แล้วก็ได้มาทำงานเนาะ คือประเทศไทยนะ แรงงานที่อยู่ประเทศไทยนี่ ไม่อยากจะกลับบ้านนะครับทุกคน แรงงานกัมพูชานี่ คนที่ออกไปแล้วก็อยากกลับเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะ เมื่อก่อนเขาบอกให้กลับไป บอกว่ามีงานทำเนาะ เขาก็กลับไป แต่ว่าตอนนี้นะ เขากลับไปแล้วเขาไม่มีงานทำ เขารู้แล้วว่าถูกหลอกให้กลับไปเนาะ แล้วทีนี้อยากกลับเข้ามามันก็มาไม่ได้แล้ว เขาปิดด่านเข้ามาไม่ได้แล้ว คนที่อยู่เนี่ย บอกให้กลับเขาก็ยังไม่กลับเลยนะ เพราะว่ากลับไปก็รู้ว่าไม่มีงานทำ ไม่มีอะไรเลย เขาก็ไม่อยากจะกลับอยู่แล้ว อยากจะอยู่ต่อ แรงงานหลายๆ คนก็บอกว่าให้เปิดด่าน ขอร้องประเทศไทยให้เปิดด่านว่าให้พวกเขาเนี่ยได้มาทำงานต่อเนาะ แต่ก็ประเทศไทยก็ยังไม่ได้เปิดด่านให้เข้ามาเนาะ มีแต่จะให้ออกไป <laughs> เขาก็ยังไม่ให้เข้ามาเด้อ